ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นำป้ายทะเบียนสวยขอไข่พอพานขึ้นปลุกเสกวัดดอยสุเทพเป็นป้ายแรกเพื่อเตรียมประมูล ห้าถึงหก มีนาคมนี้ ท่าอากาศยานเชียงใหม่จัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนหันมาออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โรงพยาบาลสันป่าตองขาดแคลนน้ำต่อเนื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องช่วยเหลือแก้ไขเร่งขนน้ำเข้าโรงพยาบาลวันละกว่า สองแสน ลิตร สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะมาติดตามข่าวสารเช่นเคยเวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะคุณผู้ชมเราเริ่มต้นกันด้วยการเตรียมความพร้อมค่ะสำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะคะที่ทางขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ได้นำป้ายทะเบียนรถสวยหมวดขอไข่พอพานจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขและป้ายทะเบียนรถกระบะจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขหมวดผอพึ่งหอหีบเข้าร่วมถึงสองพิธีค่ะโดยเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะได้เข้าร่วมพิธีวันมาฆบูชามหาพุทธาภิเษกฉลองสมโภชพระพุทธหยกสิงห์สองหินแม่น้ำโขงหนัก สิบจุดห้า ตันสององค์ค่ะพร้อมกับมีการสวดมนต์ตลอดทั้งคืนนะคะเพื่อให้แผ่นป้ายมีความเป็นสิริมงคลค่ะณวัดเจดีย์หลวงวรวิหารและเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกเททองพระกลิ่งธงชัยดอยสุเทพรุ่นเจ้าสัวล้านนาทรงเครื่องจักรพรรดิรุ่นที่หนึ่งและเหรียญครูบาศรีวิชัยย้อนยุครุ่นเจ้าสัวณวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะหนใหญ่หนตะวันออกเจ้าคณะวัดไตรมิตรวิทยารามทรงให้ความเมตตาเจิมและประพรมน้ำมนต์นะคะแผ่นป้ายทะเบียนรถเลขสวยรถเก๋งค่ะอักษรขอไข่พอพานกับป้ายทะเบียนรถกระบะนะคะอักษรผอพึ่งหอหีบเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนำออกประมูลเพื่อหารายได้เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะนับเป็นครั้งแรกของการประมูลป้ายทะเบียนค่ะในการครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่และเป็นป้ายแรกที่ได้เข้าร่วมพิธีสำคัญของวัดสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่โดยในปีนี้เป็นโอกาสดีของผู้ที่สนใจที่จะเข้าร่วมประมูลระหว่างวันที่ ห้าถึงหก มีนาคมที่จะถึงนี้ณโรงแรม ดี เอ็ม Place เชียงใหม่ซึ่งก็มีความเป็นสิริมงคลนะคะได้บุญได้กุศลที่สำคัญผู้ประมูลป้ายหมวดตองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ค่ะถึง เก้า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  นะคะจะได้รับพระกลิ่งธงชัยดอยสุเทพเนื้อทองจังโก้หุ้มองค์พระธาตุดอยสุเทพค่ะ ค่ะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยที่มีความเป็นสิริมงคลแล้วก็พิเศษกว่าปีที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมก็ขอเชิญชวนนะคะในวันที่ ห้าถึงหก มีนาคมที่จะถึงนี้ที่โรงแรมเดียมเพลสจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ต่อกันที่การจัดแข่งขันฟุตบอลเยาวชนนะคะของทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะซึ่งก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนนะคะได้หันมาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองค่ะวันนี้ที่สนามฝึกซ้อมกีฬาท่าอากาศยานเชียงใหม่นาวาอากาศตรีมนธนิกรักงามรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรักทชมครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะโดยจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชนหันมาออกกำลังกายและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีความเข้าใจในเรื่องของน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและยังเป็นการทำให้สุขภาพมีสุขภาพพลานามัยที่ดีด้วยนะคะมีการพัฒนาทักษะในด้านกีฬาฟุตบอลเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะซึ่งการจัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ได้มีสโมสรฟุตบอลและโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆท่าอากาศยานรวมทั้งหมด สิบสาม ทีมโดยทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันนะคะจะได้รับเงินรางวัลสนับสนุนทีม เจ็ดพัน บาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ห้าพัน บาทและรองชนะเลิศอันดับสอง สามพัน บาทส่วนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทุกทีมค่ะจะได้รับเงินสนับสนุนทีมทีมละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ค่ะปิดท้ายกันด้วยเรื่องของภัยแล้งนะคะนอกเหนือจากจะมีผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงนะคะมีผลต่อกระทบต่อการเกษตรแล้วค่ะพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลกระทบนะคะในการที่จะ ขาดแคลนน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ใช้ในภาคการเกษตรค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะยังส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลสันป่าตองค่ะซึ่งในปีนี้ขาดแคลนน้ำต่อเนื่องนะคะในปีที่ผ่านมาก็เช่นเดียวกันขออภัยค่ะในปีนี้ค่ะก็ได้ขอสนับสนุนน้ำนะคะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะมาช่วยในส่วนของพยาบาลนะคะโดยได้นำน้ำเข้าโรงพยาบาลวันละกว่า สองแสน ลิตรค่ะปัญหาภัยแล้งยังคงส่งผลกระทบกับโรงพยาบาลสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่มาอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ทางโรงพยาบาลสามารถกู้บ่อบาดาลที่ชำรุดมาได้ สองในสี่บ่อมีน้ำดิบใช้เพียงวันละ ห้าหมื่น ลิตรจากความต้องการใช้น้ำวันละประมาณ สองแสน ลิตรทำให้ในแต่ละวันทางโรงพยาบาลต้องขอรับการสนับสนุนน้ำประปาและน้ำดิบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่วันละกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ลิตรซึ่งน้ำที่นำเข้าสู่โรงพยาบาลในแต่ละวันจะถูกนำไปใช้ในทุกส่วนโดยเฉพาะส่วนไตเทียมที่ต้องใช้น้ำดิบในการผลิตน้ำ อาร์ โอ หรือน้ำสะอาดสำหรับล้างไตให้กับผู้มาใช้บริการประมาณวันละ เจ็ดสิบ คนใช้น้ำคนละ สามร้อย ลิตรรวมประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ลิตรต่อวัน รวมทั้งใช้น้ำสำหรับการผ่าตัดซักล้างประกอบอาหารในโรงครัวน้ำสำหรับใช้อุปโภคบริโภคของผู้ป่วยและญาติและน้ำอุปโภคบริโภคสำหรับบ้านพักของบุคลากรนายแพทย์วิรัตกลิ่นบัวแย้มผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันป่าตองกล่าวว่าโรงพยาบาลประสบปัญหาขาดแคลนน้ำตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยนอกวันละกว่า เจ็ดร้อย คนผู้ป่วยในอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงส่งผลให้ความต้องการในการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นขณะในปีที่ผ่านมาปัญหาภัยแล้งทำให้บ่อบาดาลจำนวน สี่ บ่อที่ใช้มานานกว่า สิบ ปีน้ำแห้งขอดไม่สามารถใช้การได้ ล่าสุดทางโรงพยาบาลสันป่าตองได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เจาะบ่อบาดาลเพิ่มอีกหนึ่งบ่อแม้จะได้รับการสนับสนุนน้ำประปาและน้ำดิบฟรีจากการประปาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่โรงพยาบาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างพนักงานขับรถมาจ่ายน้ำนะคะวันละประมาณ ยี่สิบ เที่ยวเป็นเงินเดือนละ สามหมื่น บาทค่ะอย่างไรก็ตามในการแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบนอกจากจะได้รับการสนับสนุนน้ำประปาจากการประปาส่วนภูมิภาคและน้ำดิบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นล่าสุด หก เดือนที่ผ่านมายังขอใช้น้ำจากบ่อบาดาลของโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ที่มีรั้วติดกันกับทางโรงพยาบาลมาเพิ่มเติมด้วยค่ะ ค่ะปัญหาภัยแล้งนะคะก็ส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างค่ะอย่างไรก็ตามนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงที่สุดค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องช่วยกันนะคะพี่น้องประชาชนต้องช่วยกันประหยัดน้ำนั่นเองค่ะถึงจะมีน้ำเก็บไว้ใช้อุปโภคบริโภคในอนาคตต่อไปด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวสารในวันนี้ค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะกับข่าวท้องถิ่นทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่องสี่แห่งนี้เวลาเดียวกันนี้เป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูล ป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอพอ ขุมทรัพย์เพิ่มพูนบารมีพร้อมพรั่งจำนวน สามร้อยเอ็ด หมายเลข ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ห้าถึงหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงแรม ดิเอ็มเพรส เชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สอบถาม ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด แปด สอง หก ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง